ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ คุณต้องค้นหากลุ่มลูกค้าของคุณให้เจอ วันนี้มีเรื่องราวดีๆนะคะ จะมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะได้ไปงานสัมมนางานหนึ่ง ซึ่งในงานนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าของน้ำหอมนะคะ มีกูรูน้ำหอมที่เรียกว่าเป็นแบรนด์น้ำหอมไทยที่ ได้ขึ้นไปอยู่เทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนั่นคือคุณไปนะคะ หรือว่าแบรนด์น้ำหอมบรมนั่นเอง ได้มีโอกาสถามคำถามคุณไปไปนะคะว่า
ก็เลยอยากจะขออนุญาตสอบถามคุณไปให้สร้างแรงบันดาลใจสำหรับผู้ประกอบการที่กำลังจะเป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมลักชัวร์ค่ะว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง หรือจะต้องมี inspire ยังไง ต้องเอ่อมี positioning ยังไง ถึงจะทำให้สามารถแบรนด์ของตัวเองเนี่ย ออกมาสามารถอยู่ในตลาดได้ขายได้เพราะว่าตอนนี้ตลาดน้ำหอมมันดุมาก
คุณไปก็ตอบให้คำตอบมาว่าจริงๆกลิ่นน้ำหอมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการเล่าเรื่องราวให้ถูกจริตกับคนฟัง ให้ถูกจริตกับกลุ่มลูกค้าของเรา ซึ่งมันจะทำให้ได้ value เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเลย แต่สำคัญที่สุดเลยก็คือคุณภาพจะต้องดีมาก่อนนะคะ กลิ่นก็จะต้อง unique ไม่เหมือนใคร ไม่มีใครสามารถลอกเลียนกลิ่นได้นะคะ มันเป็นของที่เราเลือกมาแล้ว คัดสรรมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมหลักร้อยหรือหลักหมื่นนะคะ ทุกอย่างก็จะต้องเกี่ยวข้องกันหมด มันเป็นทุกปัจจัยเนี่ยจะต้องเอ่อเกี่ยวข้องกันนะคะ ทั้งเรื่องราว ทั้ง branding packaging วัตถุดิบ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะอยู่ในตลาดไหน มันมีตลาดที่เราไปได้เสมอ แต่เราต้องรู้จักแบรนด์ของเราให้ดีซะก่อน ไม่ว่าจะน้ำหอม หลักร้อย หลักพัน หรือหลักหมื่น ทุกราคามีคุณค่าในตัวของมันเอง และทุกราคาก็มีตลาดของมันเอง แล้วคุณล่ะ เข้าใจ ตลาดน้ำหอมของคุณแล้วหรือยัง ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ คุณต้องค้นหากลุ่มลูกค้าของคุณให้เจอ แล้วคุณจะสร้างน้ำหอมได้ถูกกับความต้องการของเขา ถ้าอยากเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ สามารถเข้ามาคุยกันได้ เรามีหน้าร้านอยู่ที่ดอนเมืองนะคะ ไม่ว่าจะหลักร้อยหรือหลักหมื่น ความใส่ใจของเราเหมือนกันหมด ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ เราจะช่วยคุณเอง